คนสวัสดีจากประเทศฟินแลนด์นะจ๊ะ วันนี้ป้านาก็จะพาเข้าป่าเหมือนเดิม นักล่าเงินยูโรทุกคน ตื่นเช้ามาก็ต้องไปหาเงินกัน เพราะว่าช่วงนี้เราทำเงินได้เราก็ต้องรีบทำเนาะหน้าหนาวเราไม่มีรายได้เราทำเงินไม่ได้ก็อด <laughs> กินปลากระป๋องกินมาม่ากันไป โอเค ทุกคนตอนนี้ป้านากำลังเตรียมของโน่นโน่นดูกำลังเตรียมอุปกรณ์เข้าป่ารอเพื่อนมารับ <laughs> วันนี้จะพาไปป่าไกลหน่อย ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดมาขอแบ่งปันบลูเบอร์รี่ทุกคน เราก็ต้องแบ่งปันกันไป พอดีเขารู้จักน้องคนที่อยู่เมืองที่ป้านาอยู่เนาะเขาก็เลยบอกว่าขอไปตักด้วยคนได้ไหมมีป่าไหม ป่าที่เมืองเขาก็มีทุกคนแต่ว่ามีเจ้าที่ <laughs> เจ้าที่จองหมดแล้วเขาไม่ให้ไปบุกรุก <laughs> ป่าบ้านเราไม่ค่อยมีเจ้าที่เยอะ เพราะว่าคนไทยอยู่น้อย ก็แบ่งปันคนที่เขาไม่มีที่จะเก็บไปเผื่อเขาจะได้ค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรกลับ อย่างเงี้ยป้านาก็อยากจะให้ดูเคสนี้นะทุกคนใครมีญาติพี่น้องเมื่อเอาญาติเอาอะไรมาบางทีอะคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกมามามาตักด้วยกันจะฝากเพื่อน แต่ว่าคนของเราอ่ะไม่ตักผลไม้ว่าไม่รู้ป่าไม่ตักผลไม้ก็ไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ป่าด้วย ไม่รู้พื้นที่ด้วย แต่เอาญาติมาเอาญาติพี่น้องมา มันก็ลำบากสำหรับการที่แบบจะพาเขาไปหาเงินในป่า เพราะว่าป่าของแต่ละจังหวัดอ่ะ มันมีเจ้าที่ของเขาเขาตักของเขาอยู่ทุกปีแล้วเนาะเราเป็นคนใหม่ไป มันก็จะเกิดอาการหวงป่ากันเกิดขึ้นทะเลาะกัน ตามจริงมันก็ไม่ใช่ของใครหรอกทุกคนมันเป็นของคนฟิน มันเป็นของสาธารณะบางทีบางสวน แต่คนไทยด้วยกันนี่แหละเขาก็จะกูไปเห็นก่อน กูฉี่ไว้ก่อนประมาณเนี้ย <laughs> ก็จะเกิดอาการหวงป่า ไม่อยากให้เพื่อนไปตักหรือว่าไม่อยากให้เพื่อนรู้ เพราะว่าเราจะมานั่งงมแบบขับรถตะเวนหาป่าอย่างเงี้ย ทั้งวันไม่ได้มันเสียเวลา มันต้องแบบรู้ป่าแล้วไปแล้วผลไม้มันดกต้องไปตักเลย ก็เหมือนตอนที่คลิปที่ผ่านๆมาที่ป้านาไปดูป่าแล้วไปขับรถดูนั่นแหละว่า ป่าไหนมันมีผลไม้หรือไม่มีผลไม้ เราก็ดูไว้ เพราะว่าหน้ามันสุกแล้วเราก็ไปเก็บเลยไม่เสียเวลาใช่ไหมเมืองที่ป้านาอยู่นะ ก็คือคนไทยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ป่ามันก็มีพอเก็บกัน มีพอแบ่งปัน เราก็แบ่งปันให้เขาไปเพราะเขาเดือดร้อนกว่าเราเนาะเราเป็นคนในพื้นที่อย่างน้อยเราก็มี บ้านอยู่ มีที่ซุกหัวนอน มีข้าวกิน มีอะไรกิน เพราะเราอยู่ที่นี่ เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่คนที่เข้ามาเสี่ยงโชคเข้ามาหาเงินหาทองอ่ะ ก็จะลำบากหน่อยกับการที่ จะมาหาเงินแบบเก็บบลูเบอร์รี่ผลไม้ป่าเพื่อจะได้เงินไปค่าตั๋วค่าเครื่องบินแล้วได้เงินกลับไทยไปด้วยเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีติดตัวไปบ้างก็ดี ชาวบ้านเขาจะได้ไม่ดูถูกว่า โอ้ยมึงไปถึงเมืองนอกมึงไปเสี่ยงโชคเก็บ ได้เงินได้ทองมาเยอะเท่าไร อะไรเนี่ยเขาก็จะถามกันชาวบ้านน่ะ อันนี้เราก็ห่วงใยกันอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ แล้วก็แบ่งปันให้กันนะ ทุกคน เพราะว่าใจเขาใจเรา โอเคป้านาตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับอยู่ เดี๋ยวเราไปส่งผลไม้โรงพยาบาลกันก่อนเนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปตักผลไม้ต่อ วันนี้รู้สึกว่า แดดออกตอนเช้าตอนบ่ายๆก็จะมีฝนนิดหน่อย แต่ไม่รู้จะนิดหน่อยเยอะอะไร เราดูกันทุกคน โอเค รอรอรอแท็กซี่มาแล้ว แท็กซี่มาแล้ว น้องคอยรอรอแล้วเฝ้ารอ <laughs> แท็กซี่มาแล้วไปขนของที่นี่นะ <laughs> เออ เปิดประตูขนของ โอ้ย เอ้า ไม่ได้ไปเอาผลไม้ยายออด้วยเหรอ
เออพี่รีบไปรออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
โอเค พนักงานส่งโรงพยาบาล โอ้ มีผลไม้ขึ้นไปส่ง ยายออสู้ชีวิตได้กี่โล ได้สี่ถังคะ
20 โลค่ะ
20 โล โอ้โห
เหลืออยู่บ้านอีกค่ะ
โคตรเก่งเลย โอ้ เก่งจังเลย <laughs> ยายออเก่งจังเลย เก่งมาก ทุกคนดูนี่ ผลไม้เอามาส่งโรงพยาบาล ปีนี้เขารับ 400 โล พวกป้านาก็เลยพากันเอามาส่งโรงพยาบาล ทำส่งโรงพยาบาลต้องอย่างนี้ สะอาดและสวยเหมือนทำขายนั่นแหละ จอดรอเพื่อนทุกคน เดี๋ยวเพื่อนมา เพราะว่าเดี๋ยวหากันไม่เจอ เดี๋ยวหลงป่า ไปสำรวจป่ารอ
โอ้หมากไม้หลายๆผู้เฒ่าบ่ได้นอนนอนตี
เอ
3
อเลยสมน้ำหน้าผู้เฒ่าเด้ ผู้ใดเนาะเอาแม่มาทรมานเถอะเนี่ยเอ
เฒ่าเป็นบ้านำเงินยูโร
เอ้ยเฝ้าหาเขาลูกสิบ่พอใส่
หลานหลายหลานหลาย
หลานหลายไปไปไปสู้สู้ ครับ ยายออนี่แข็งแรงเนี่ย รุ่นหิน ป้าดโถมันพากันเข้ามาร้อยลี้ โอ้ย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 ป่าในขนาดนี้บ่มาดอกเด้อ
มาคือกัน
เฮ้ย เปลืองน้ำมันรถแถ่เข้ามาไกลอ่ะ ท้องรถติดเข้ามาไม่ได้หรอกรถพี่นายยังเข้าไม่ได้เลย
อยู่บอกเราอยู่ว่าให้เตรียมการ
โอ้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  my god ถึงที่หมายแล้วไป ไปลุยลุยพนักงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าวทั้งหลาย ดูทุกคน ตอนนี้เราจะย้ายป่ากัน ป่าแถวนี้ไม่ค่อยเยอะ ก็อย่างที่บอกแหละ ข้ามากับดวง สุ่มไปป่าโน้นป่านี้ถ้าเขาเอาหมดแล้วเราก็ต้องย้าย สุ่มไปป่าไหนถ้ามันไม่มีเราก็ต้องย้ายทุกคนตอนนี้รอรถเพื่อนมา รอรถเพื่อนมาอยู่รอรถเพื่อนกำลังไปกลับรถออกมารับ ข้ามากับดวงจริงๆวันนี้ วันนี้มากับดวง โอ้ยย้ายป่ากันอีกแล้วผีตองเหลืองนะเนี่ย ตาดีตาดีก็ได้ตาร้ายก็ไม่ได้วันนี้มากับดวงจริงๆเบิ้ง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  ดูทุกคนดู ผลไม้เต็มเลย โน่นยายเห็ดได้เห็ดแกงแล้วเราอะน่ะ
ตกฟ้าหมากไหมแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่รวยก็รวยมือนี่ละ
ได้เห็ดสองดอกมาล่ำเลย
รวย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 
ดูดูดูนี่เห็ดแกง เห็ดนี้น่ะแกงน่าอร่อยนะน่ะ เห็ดน้ำหมากเนี่ย เห็ดแดง
หนึ่ง
พูดล่ะ พูดน่ะอีกดอกนึงอ่ะ พอแกงพอดียายเอ้ยพูดน่ะอีกสองดอก บ้านเมืองเขาอุดมสมบูรณ์
ว่าสิเอายัง
อยากได้อะไรดิดูดูดูโอ้ ดอกเห็ด <laughs> ทุกคนดู ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
ผู้เฒ่าได้หางนึงละเด้อผู้นุ่มคัก
<laughs> ยายออบอกว่า <laughs> ปนามัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> ได้ถังก่อนเด้อว่าสัน
ได้หลายป่านนี่
อย่าลืมมาบอกให้หนูเอาเห็ดนะเนี่ยยายหนูจะแกงเห็ด
โอ้ที่ไปตั้งมองใดแน่มันคือคักแต่ละหมากใหม่ปาด
โอ้ โอ้ my god
ตักอยู่นี่3 มื้อ
โอ้รีบไปตักก่อนเดี๋ยวยายอจะเต็มถังก่อน
อีเลียเลย
ให้ละที่ตักอ่ะ
อีเลียเลย
ตายแล้ว นี่นี่นี่สวดสวดสวดพี่น้องสวดสวด
สู่ผู้เฒ่าได้เด้อมือนี่เด้อ
อีบกู
กับกูกับกูหันตา
ดูนี่ทุกคน ว้ายเห็ด <laughs> ดอกใหญ่ โอ้ยแค่นี้ก็พอแกงแล้ว ดู โอ้ย วันนี้ป้านาได้กินแกงเห็ดแล้ว เยอะมากไอเห็ดน้ำหมาก ดูนี่ทุกคนผลไม้ เยอะมาก ดูยายออใส่เกียร์หมาเลยนะ เดี๋ยวเป็นลมเป็นลม เอา
บังไม่หลายบังไม่หลาย
เอาไว้ไหลเอาไว้ไหล
หลายคักหลายคัก
เอาเส้นเส้นเอาโชว์โชว์โชว์
หลายคักหลายคัก
โอ
หลายหลายห้ลาย
ยเก่ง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  โอ้ยแม่ผู้ใดเนาะอีโตนแท้เนาะ
ต้นไม้โอ้ต้นไม้ก็บ่หักกัน
เอาเจ้ายายอเจ้าเจ้า
พูดนะเอ้ย
โอ้ยสู้สู้
พวงมาลัยพี่น้อง
สู้สู้
โชคมันแล้วมือนี่
เออ
เห็นมักไม้หลาย
เห็นบอกไม่หลาย
บ่มีแห้งดอก
แห้งอ่ะแห้งบ่มี
บ่มีแห้งขนเงินออกจากป่าดอกพี่น้อง
โอ้ยบ่มีแห้งขนเงินออกจากป่าแล้วโอ้ยโอ้ย
เอ้ย ดกคักดกคัก
ยายนาบอกสู้ยายอแล้วหมดแรงแล้วกินข้าวท้องอืดแล้วก็จะนอนละทีนี้
พวงมาลัยพวงมาลัย
<laughs> นอนเฝ้า <laughs> นอนเฝ้าผู้เฒ่าตักหมากไม้
ตักตักไปตัก
<laughs> โอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ย
น้ำมองดกดก
คุณน่ะพวดเดียวได้ครึ่งถัง
หมากไม้ยังไงมาหลายแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะโว้ย้
โอ ยสะออนอะไรเตี๋ย
มีไปหมดพุ่นน่ะ
มีไม่หมดเตี๋ย
เบิ่งแน่
เอาสิไปเอาแนวตักมาเจ้าซอย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอา
ไปไปไป
ไป
มาตักเอาไม่ตะหมากใหญ่ๆว่าหนอกข้าวน้อย
<laughs>
มาตอม
ตอนนี้พักกินข้าวกันทุกคน มาเด้อกินข้าวกินข้าวด้วยกันเด้อ FC
กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่าของเน่านี่หรอก
เอาทำไมมีข้าวเหนียวนำเนี่ยฮะข้าวเหนียวใครเอามานี่
เดี๋ยว อันนี้กับแก้ม
อันนั้นผักอะไร
อันนั้นข้าวอันนั้นอาหารหลัก
อาหารเยอะมากวันนี้ โอ้ยคือหนึ่งข้าวบะสุกยาย
กับแก้ม
ฮะ ผู้สิบ้าบัด
มันมีข้าวเย็นบ่
บ่มีข้าวเย็นเนี่ย
ยายเขาคือลบ YouTube เจ้าแท้ยาย
มันต้องเข้ามา
ฮะ
เขาคือลบ YouTube เจ้าน่ะ
เขาบ่ต้องหลบดอกอย่าไปหลบเถอะ ให้ลงเนี่ย
ตี 3ข่อยนอนเมื่อคืนนี่ข่อยมาตี 3เมื่อมันข่อยมาข่อยจะแจ้งมันเด้อนั่นบ่
เอาเด้อกินข้าวเด้อ
มันว่าแข็งบ่
เขาเด้อ
สะเดา กับแก้ม
คนไทยต่างแดนติ
ใหญ่ ก็กินแล้วก็สินอนแบบนี้ นี่คือการทุกคนทำมาแค่ทำมาเดือนเดียว ครึ่งวัน กี่คนเนี่ยยายอ สองคนใช่ไหม สองคน เราสองคนใช่ไหม
จ้า
โอ้ เก่งจังเลย คนละสามถังครึ่ง
ผู้เฒ่าสู้ชีวิตนะ
ผู้เฒ่าสู้ชีวิต โอ้ย ชีวิตสู้กลับ <laughs> ไม่เป็นลมวันนี้ ไม่รู้จะว่ายังไง นอนตี 3 ตื่นตี 5 เออ
ได้หมากไม้หลาย มื้อแลงสิบ่ได้นอน นอนหัว
เออ อุ้ย คนนี้มาไกลเนี่ย คนนี้มาไกล ได้เยอะไหมคะ ได้ถังเดียว ได้สองถัง โอ้ เก่งเก่งเก่ง สองถังเท่ากันแหละ เห็ดก็ได้นะจ๊ะวันนี้น่ะ ดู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  พรุ่งนี้ป้านาจะแกงเห็ดมาให้กินทุกคนดูนี่
โอ้ย รวยแล้ว
ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย
หมากไม้ละ
อันนี้เห็ดมันปูบ้านเรานะเนี่ย เห็ดมันปู แต่ที่เนี่ยดอกเขาใหญ่ อันนี้เห็ดอะไรนะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง นี่
เห็ดน้ำหมาก
เออ เห็ดน้ำหมาก นู่น อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดขาลาย
อุ้ย เห็ดอะไรของแปลก
เห็ดขาลาย
เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดขาลาย เออ มันคือเห็ด
ก็คือเห็ดหั่นล่ะ
มันคือเห็ด อย่าคิดลึกนะทุกคน นี่ป้าดาให้ดูว่ามันเห็ดอะไร <laughs> ตอบมาให้หน่อย <laughs> เห็ดอะไร อันนี้เห็ดผึ้งป่ะ เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ยหนอ คิดลึกนะ คิดลึกแล้วลีมึงอะ คน วันนี้ได้ผลไม้เต็มที่ คนละสี่ถัง <laughs> โอ้ ดูดู ลูกไอ้นั้นมันจะสุกแล้วนะ มันปนแดงมาเห็นปะ ลูกพัวลูกกะ มันใกล้จะสุกแล้ว มันปนมาด้วยน่ะ ป่านี้คงจะสุกก่อนนะเนี่ย ดู ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วทุกคน ไป กลับบ้านกัน เดินทางกลับบ้านกัน พอแล้ววันเนี้ย หมดฤทธิ์ข้าวต้มละ <laughs> หมดฤทธิ์ <laughs> ปลาเค็ม <laughs> กินปลาเค็มกันตอนเที่ยง หมดฤทธิ์ปลาเค็มแล้วทุกคน โอ้ วันนี้ได้เยอะสมใจ โอเคทุกคน ไปกลับบ้านกัน ส่งเพื่อนกลับขั้วเปลี่ยวแล้วทุกคน มาทำมาหากินไกลอะเนี่ย ป่าใกล้บ้านตัวเอง <laughs> มีเจ้าที่ก็เลยต้องมาหาถึงเปียกสมากิ คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยนอ นี่กำลังกลับบ้านกันแต่ออกบ้านตั้งแต่เช้าถึงบ้านประมาณ6 โมงเย็น <laughs> ออกบ้านตั้งแต่6 โมงเช้า ไม่รู้กี่ชั่วโมง กลัวรวยจังปะนาดอะ โอ้ย ใครก็ไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหน่อยเนาะ ขอค่าเครื่องบินหน่อยก็ดี <laughs> ตอนนี้หาค่าเครื่องบินจนเหนื่อยแล้ว เอาละทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ป้านาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเพราะตอนนี้ป้านาแบบเหนื่อยมากกลับไปคงจะอาบน้ำแล้วก็ลงมาเลือกผลไม้ มาเลือกผลไม้ถึงเที่ยงคืน <laughs> ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า หรือหลับคาผลไม้ก็ไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เดินหาผลไม้ไกลมากเดินไปเดินมาวนไปวนมา ผลไม้ไม่ค่อยมีละ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย